สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเล่น Free Fire กันค่ะ เราจะเล่นเป็นหมาป่าเดียวดายนะคะทุกคน หมาป่าเดียวดายเลย เล่นในหมาป่าเดียวดายนะคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับใครนั่นน่ะ เราเลือกปืนอะไรดี ปืนนี้แล้วกันนะ โอเคแล้วก็ปืนตัวนี้ โอเค ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกับใครนะคะทุกคน ให้ไว้ทำไมหรอ ยังไม่ทันจะทำอะไรเลย แม่งเล่นหลังเหรอ ตายละ ซ้ำศพเก่งเหรออีสัตว์ ขออนุญาตพูดคำหยาบนะคะ แล้วก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ เวลานี้เหี้ย ไป ดูดิมันจะเลือกปืนควยเลย โอ้ เลือกปืนสอนเนี่ยยี เนาะ เลือกปืนนะโอเคครับ ได้น้องอุ้ยเชี่ย โยนระเบิด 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 แล้วแม่งเลือกปืนที่มันแบบ เราเล่นไม่เป็นอะ กูเห็นแล้วมันอยู่ไหน พันยาอยู่เนี่ย ตายอ่ะโอ้ โอ้ เราจะเลือกปืนที่เราเล่นเป็นบ้างนะ โอ้ยเลือดกูยิ่งจะตายอยู่ โยนระเบิดมาทำไม เฮ้ยเอ๊ะเอ๊ะ เนียนเหรอ อุ้ย ทุกคนดูเราไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน เราจะไม่พูดละ โอเค ทุกคนก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย